โอ้โหโอ้โหอุบัติเหตุครับอุบัติเหตุ โอ้ข้างหน้านี่สายทัวริ่งนี่ว่ะ ไปไหนวะเนี่ย แก๊งเฟซ่า โอ้โหเปิดคลิปนี้ก็ถอนหายใจเฮือกเลยฮะ สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไปสวัสดียามดึกๆฮะ 23:18 น.ตอนนี้ 5 ทุ่มกว่าแล้วจะเที่ยงคืนแล้ว วันนี้ก็เข้ากันดึกฮะวันที่3ฮะ วันที่3แล้ว โอ้เหมือนจะมีงานนะเนี่ย แต่ว่ายังไม่เริ่มฮะ แต่ก็ได้ทดสอบเครื่องเสียงแล้วแหละวันนี้ประมาณบ่าย 3โอ้สะดุ้งเลย นอนไม่อิ่มเลยวันนี้ เฮ้ย เบสตึบๆเลย ทดสอบไม่นานนะแต่ว่ามันตื่นแล้วไง คนมันตื่นแล้วมันก็ไม่หลับแล้วกันเนี้ยคราวนี้ก็โอ้โหแม่ วันนี้ไม่รู้จะไหววันนี้ จะรอดไหมเนาะคืนนี้เนี่ย โอ้ยลำบากฮะอยู่ยากฮะชลบุรี งานเยอะฮะ ขี่ไปเล่าไปกับน้องซ่ายเช่นเคยฮะค่ำคืนนี้ ค่ำคืนกะดึกวันที่3ฮะ 5 ทุ่มกันแล้วเราต้องรีบไปดีกว่า อย่างคึกคักอยู่ครับวันนี้คึกคักอยู่ ค่ำคืนวันเสาร์อะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นทุกคน โอ้ วิบวับเลยวิบวับเลย เฮ้ยด่านหรือเปล่าวะ <laughs> เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว โอ้ไม่ใช่ด่านนะอุบัติเหตุนะ หรือว่า รถขบวนอะไรหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหโอ้โหอุบัติเหตุครับอุบัติเหตุ โอ้ เละตุ้มเป๊ะ ไหนวะคน โอ้โห มาทั้งชลบุรีเลยมั้งเนี่ยโอ้โห วิบวับวิบวับเลยครับคืนนี้ โอ้โห ก็ปกติของชลบุรีนะ ผมก็เห็นจะมาหลายรายแล้ว ชีวิตคนเรามันไม่แน่นอนนะ ขับขี่ด้วยความระมัดระวังอะ สี่แยกนี้ก็ ฝ่าไฟแดงบ่อยอะเพราะว่ากลางคืนเนี่ยมันไม่ค่อยมีรถอะ เห็นว่ารถโล่งๆก็มอไซค์ก็จัดเลยฝ่าไฟแดง เรียบร้อยอะ อย่างโรงงานผมก็ อัปเดตทุกวันนะอัปเดตทุกวัน โรงงานผมก็เมื่อวานก็มี meeting อยู่ฮะ meeting แจ้งอุบัติเหตุ โอ้โห หนักเลยฮะ เคสนี้ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ พวกเมาแล้วขับฮะมาชน เฮ้ยไม่พูดเยอะดีกว่าเดี๋ยว เอาเปลี่ยนข้ามเรื่องฮะข้ามเรื่อง <laughs> เรื่องเกี่ยวกับ อุบัติเหตุเนี่ยผมไม่ค่อยอยากพูดนะ เห็นจะๆมาแล้วไหนขนาดไม่ค่อยอยากพูดนะเนี่ยโอ้ยเนาะ ขี่ไปเล่าไปกับน้องซ่าเยอะเกินครับมาดูซิว่าการเดินทางไปทำงานของผมเนี่ย ภายในวันนี้เราจะเจออะไรบ้างฮะ เนี่ยแต่ละเส้นทางอะแต่ละวันก็จะไม่เหมือนกันนะ เปลี่ยนไปทุกวันครับไม่มีอะไรเหมือนเดิมแน่นอนนะ อย่างเมื่อกี้ก็อุบัติเหตุนะ อุบัติเหตุก็ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะเกิดมาแล้วก็ มันไม่เหมือนเดิมแล้วคราวนี้ คนที่โดนชนนะคนที่เกิดอุบัติเหตุ ไปทำงานอย่างเงี้ยมันก็ไม่เหมือนเดิมนะอาจจะได้เปลี่ยนจุดงานโอ้ยหลายอย่างอะไม่มีอะไรเหมือนเดิมอะ ดีไม่ดีก็อาจจะทำงานไม่ได้เลย กลับไปอยู่บ้านยาวๆอะ เกิดมาแล้วก็อย่างว่าแหละต้องยอมรับอะ ยอมรับสภาพอะ รถเยอะครับค่ำคืนนี้เนี่ยรถติดยาวเลย ก็มีรถตามหลังผมมาอยู่นะ ไม่รู้จะมีที่แทรกหรือเปล่า โอ้ข้างหน้านี่สายทัวริงนี่ว่ะ ไปไหนวะเนี่ย แก๊งเฟซ่า เนี่ยของผมก็เข้าได้นะ อุปกรณ์ทัวริงอะครบชุด ปี๊บกะละมังพร้อม โอ้ลั่นนะลั่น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  ขอแจมเนี่ยขอแจมด้วย Forza เหมือนกันนะ Pcx คันนี้ลั่นดีจริงอะ แก๊งเฟซ่า นี่ฮะไปออกทริปก็ไม่ต้องเยอะฮะไปแบบนี้กำลังสบายกำลังสนุกฮะไปเยอะมันดูแลลำบากฮะ ท่อลั่นเลยคันนี้ วันนี้วันเสาร์โอ้โหไปออกทริปอะไรตั้งแต่5 ทุ่มเนี่ย สุดยอดนะ ออกทริปช่วงนี้ก็ไม่รู้จะไปที่ไหนดีนะมันร้อนนะ โอ้โหหายใจแรงมาก ร้อนมากหายใจไม่ออก10 9 8โอ้ลั่นเลย ไม่ใช่แก๊งเดียวกันวะนะโอ้โห Forza เยอะครับวันนี้ Forza 4 คันนะ5 คันนะรวมของผมด้วยเอ๋เป็นว่าประของอีกนะ <laughs> โอ้โหสายออกทริปครับเมื่อกี้นานๆจะเจอแล้วสาย touring อะ ส่วนตัวผมก็ บินเดี่ยวอะผมไม่ชอบเที่ยวคนเดียวอะ อย่างว่าอะไรอายุเยอะแล้วไปกับเมียนี่แหละ2 คน สบายดีฮะสบายใจดี ไปหลายคนมันก็ดีฮะ แต่ต้องเป็นเพื่อนที่แบบว่าเพื่อนที่สนิทกันจริงๆนะ เพื่อนที่ไม่สนิทก็ไม่ต้องไปฮะ <laughs> ไว้ใจไม่ได้ฮะสมัยนี้ คุยกันทุกวันได้แต่ก็อย่างว่าเลยนะ ต้องเพื่อนที่สนิทจริงๆฮะ เพื่อนที่สนิทจริงๆแล้วก็ใจรักเหมือนกันนะชอบการเดินทางชอบการขี่รถเที่ยว หายากครับเพื่อนแบบนี้ เวลาเกิดปัญหามีปัญหาเนี่ยก็จะได้ช่วยกันนะ แต่ผมก็เคยบินเดี่ยวไปแล้วผมว่าไม่จำเป็นนะ ไปกัน2 คนเนี่ย2 คนผมเมีย โอ้ ลานยาดองวันนี้คึกคักคึกคัก บรรยากาศค่ำคืนนี้ ที่ถนนเลียบมอเตอร์เวย์เขตดอนหัวล่อฮะ วันนี้มีพระจันทร์ด้วยนะทุกคน พระจันทร์ทรงเสี้ยวฮะ โอ้ Pcx Pcx ลั่นเลยฮะคันเมื่อกี้ น่าจะเป็นรถช่างฮะดูจากเสื้อแล้วดูจากการใส่เสื้อแล้วน่าจะเป็นช่าง อู่ไหนสักแห่งหนึ่งในชลบุรีนี่แหละ รถช่างก็ไม่มีเดิมๆฮะรถช่างก็ต้องมีหมกแล้วต้องมีของเนี่ย ไปเรื่อยครับผมเนี่ย <laughs> เห็นอะไรก็เล่าเห็นอะไรก็พูดไปฮะ ขี่แบบว่าเงียบๆมันก็กระไรอยู่ใช่ไหม ขี่ไปด้วยเล่าไปด้วยฮะเจออะไรก็เล่าเจออะไรก็ถ่ายฮะตามสไตล์ช่อง Phat พาไป ค่ำคืนนี้ก็ยังคึกคักอยู่ฮะ โอ้น้องซ่าฮะน้องซ่าไฟที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะ สาย touring เนี่ยเป็นรถที่ดีมากครับ Forza รถเดิมๆนะย้ำว่ารถเดิมๆ ชิวเนี่ยแล้วก็กระจกเนี่ยมันเกิดมาเพื่อ touring จริงๆฮะ อาจจะอัปเกรดนิดหนึ่งฮะอัปเกรดพวก โช้คหลังอะไรอย่างงี้นะ มันจะได้ ดีขึ้นหน่อยฮะ สมรรถนะในการเดินทาง ผมพูดถูกเปล่าวะ <laughs> สมรรถนะ น่าจะถูกแหละโช้คเดิมมันอาจจะ แข็งไปฮะหรือไม่อาจจะย้วยไปฮะ แต่ถ้าใส่โช้คแต่งไปเนี่ยมันก็จะดีขึ้นนะ ขี่ออกทริปอย่างงี้ก็คุณซ้อนก็จะได้สบายเนี่ยจะได้นุ่มๆหน่อย เข้าโค้งก็จะได้ หนึบๆเนี่ย โอ้ สาย touring อีกแล้วไฟสปอตไลท์ส่องที่ล้อหน้าเลยอะ <laughs> ของผมก็มี plan เนี่ยนะ แต่อยากได้ไฟเลี้ยวในโคมเหมือนเนี่ย โอ้ยทำหน้าซิ่งมาแล้วก็ต้องไฟเลี้ยวในโคมอะ ตอนแรกก็ กะว่าจะติดสปอตไลท์นะ คราวนี้ก็สองอย่างแล้วทั้งสปอตไลท์ทั้งไฟเลี้ยวในโคมเบ็ดเสร็จแล้วก็ เตรียมตังค์ไว้เกือบหมื่นนี่เลย <laughs> ไหนจะ crash bar โอ้มีรถตามหลังผมมา เปิดไฟสูงมาแต่ไกลเลย ขี่ไปเล่าไปอะตามสไตล์ช่อง Phat พาไปมันใกล้ผมเข้ามาแล้ว ผมจะแซงผมแล้ว แซงไปเลย โอ้วัยรุ่น 1.9 อะ พ่อน้องออนิว เขตโรงงานก็เยอะส่วนมากก็จะเป็นวัยรุ่นกันนะ ก็เขาเรียกว่าวัยรุ่นนะวัยรุ่น 1.9 อะ แต่ก็ภาพลักษณ์ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อะ <laughs> เพราะว่าแต่ละคันก็ ไปสร้างชื่อเสียงไว้เยอะ ชื่อเสียงในทางที่ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ฮะ ทั้งเรื่องปล่อยควันทั้งเรื่องขับเร็ว <laughs> มันหลายอย่างอะไม่มีอะไรดีเลย ช้า ขี่ช้าไปก็ไม่ดีแล้วทุกคนเปลืองน้ำมันแล้ว เนี่ย นานๆจะเจอไฟสูงนะ นานๆทีจะเปิดนะ บรรยากาศค่ำคืนนี้ที่เขตอมตะซิตี้ชลบุรีโซนบีนะ บรรยากาศวันนี้ก็ยังพอมีรถวิ่งอยู่นะ ใกล้จะถึงที่ทำงานผมแล้วอะคลิปนี้ก็ ปลอดภัยไปอีกหนึ่งวันนะเดินทางมาที่ทำงานปลอดภัยอะ รอดตายอีกหนึ่งวันนะพร้อมที่จะทำงาน ภายในค่ำคืนนี้ <laughs> อ่ะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ